สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันคุณอุดมนะครับ เลขที่ สิบห้า ชั้นป สี่ทับสาม โรงเรียนอนุบาลสกลนคร วันนี้ผมจะมาทำการทดลอง ไข่ลอยน้ำ อุปกรณ์ที่เราต้องมีคือ น้ำเปล่า แก้วเปล่าสองใบ ไข่ไก่สองฟอง ช้อน แล้วก็เกลือนะครับ ขั้นตอนแรกให้เทน้ำเปล่าใส่ลงไปในแก้ว สักประมาณครึ่งแก้วนะครับ แล้วก็เทในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ ขั้นตอนต่อไป ใส่เกลือลงไปในแก้วแก้วใบที่หนึ่งนะครับ ใส่ใส่สักประมาณสี่ช้อนนะครับ ขั้นตอนต่อไป คนเกลือกับน้ำให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนต่อไป ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยนะครับ ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ว่าในแก้วที่มีน้ำเปล่ากับเกลือ ไข่ลอยขึ้นมา แต่ในแก้วที่มีแต่น้ำเปล่า ไข่จมนะครับ สรุปได้ว่า ความหนาแน่นของไข่ไก่มีมากกว่าน้ำ น้ำจึงไม่สามารถพยุงให้ไข่ไก่ลอยขึ้นมาได้ แต่เมื่อเราใส่เกลือลงไป น้ำจะมีความหนาแน่นมากขึ้น น้ำจึงสามารถพยุงไข่ไก่ให้ลอยขึ้นมาได้นะครับ ผมขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ